สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ล่าสุด Bitcoin ได้มีการปรับตัวลงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในวันเดียวครับ หลายคนคงจะสงสัยและเริ่มกังวลเกี่ยวกับราคาของ Bitcoin หลังจากนี้ ผมควรจะคัดและเอาคอยเนี่ยผมควรจะต้องทำยังไงครับ ซึ่งผมได้ออกมาย้ำเตือนในคลิปล่าสุดถึงการ halving ครับกับการนับถอยหลังอีก สามสิบห้า วันเท่านั้น ในอดีตแล้วเนี่ย Bitcoin มีการย่อพักตัวเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ สิบ จนถึง สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับเพื่อนๆ และมากไปกว่านั้นครับ สิ่งที่มาย้ำเตือนรอบที่ สอง นั่นก็คือว่าสัญญาณโมเมนตัมที่ผมให้เพื่อนๆได้โฟกัสกัน วันนี้เขามีการ cross confirm แล้ว หลายอย่างเริ่มน่าเป็นห่วงแล้วหรือเปล่า วันนี้เราไปอัปเดตสถานการณ์พร้อมกัน ตั้งใจฟังคลิปนี้ทุกวินาทีที่ผมพูดนะครับ ลุย สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า เดือน สาม และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะ ก็เออนะครับเพื่อนๆผมขอแค่กดไลค์ผมคนละไลค์เท่านั้นนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยที่ใต้คลิปด้านล่าง ใครที่เพิ่งมารับชมนะครับ ผมก็ฝากกด subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเนาะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะอัปเดตนะครับเพื่อนๆเอาล่ะวันนี้ Bitcoin ก็มีการปรับตัวลงมาเยอะพอสมควรนะครับ มันเริ่มน่ากังวลน่าเป็นห่วงหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้ฟังนะครับ ใครที่อยากอัปเดตสถานการณ์กับผมนะครับแบบ Exclusive ผมมีอยู่ สอง กรณีด้วยกันนะครับเพื่อนๆ กรณีแรกครับเป็นการสมัคร Member YouTube เพื่อนๆมาที่หน้าช่องแล้วกดสมัครตรงนี้ได้เลย ข้อมูลผมอัปเดตไว้ในชุมชนนะครับผมก็จะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับก็จะเหมือนกับแผนในห้อง Line Trade เลยนะครับจะเหมือนกันเป๊ะ อันนี้เป็นแค่แบบเสียตังค์นะครับก็ข้อมูลอื่นๆนะครับก็จะเหมือนกันในชุมชนเมื่อกี้เลยนะครับผมก็จะอัปเดตใน Discord นะครับซึ่งวันนี้ผมก็มีการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เห็นว่าใน Line เนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับแต่ในห้อง Line เนี่ยจะเป็นกรณีแบบที่ฟรีนะครับก็คือแบบที่ สอง เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code Line เพื่อทักเข้ามาสอบถามเงื่อนไขในการอยู่ในห้อง Line ฟรีได้นะครับก็เมื่อวานนี้เพื่อนๆผมก็มีเทรดเอาคอยกันไป สาม เหรียญที่ได้อัปเดตให้เพื่อนๆดูกันไปนะก็จะมีในฝั่งของ Pepe Dogecoin Shiba ซึ่งทั้ง สาม เหรียญนี้เนี่ยผมมีการเลื่อน stop loss บางทุนแล้วนะครับแต่ว่าในฝั่งของ Dogecoin และก็ Shiba เนี่ยผมก็มีการโดน stop loss ที่บางทุนกันไปนะครับก็มีการล็อกกำไรกันไปเล็กน้อยนะครับก็ว่าจะ run trend นะครับแต่กลายเป็น run ทดนะครับแหม <laughs> แล้วก็ในส่วนของ Pepe เองเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ผมก็คงจะ ที พี ออกมาแล้วแหละนะเพราะว่าอยากได้กำไรให้มันโอเคหน่อยนะครับไม่อยากโดนบังทุนสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวกำไรมันจะหดหายไปนะครับเดี๋ยวหมายนี้ผมก็คงจะปิดแล้วโอเคครับเรามาอัปเดตสถานการณ์ของ Bitcoin ดีกว่านะครับเพื่อนๆตั้งใจฟังให้ดีนะครับซึ่งในคลิปเมื่อวานนี้ครับผมได้บอกไปแล้วนะว่า Bitcoin เนี่ยน่าจะ sideway อยู่ในกรอบนะครับ channel แบบนี้นะครับเห็นเพื่อนๆเห็นกรอบของผมไหมที่ผมทำไว้กรอบบนที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน และผมมองขอบล่างที่ หกหมื่นแปดพัน ผมบอกไปแล้วว่า Bitcoin จะ sideway ตั้งแต่ เจ็ดหมื่นห้าพัน จนถึง หกหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ซึ่งราคา Bitcoin เนี่ยได้ลงมาถึงขอบล่างของผมพอดีมีการทะลุลงไปเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็ยังคงอยู่ในมุมมองที่ผมได้คาดการไว้อยู่นะครับผมก็จะมองเป็นกรอบ sideway อยู่ซึ่งในช่วงปัจจุบันเริ่มน่าเป็นห่วงแล้วหรือเปล่า มันก็มีโอกาสที่เริ่มน่ากังวลมาบ้างนะครับ จาก pattern ที่ผมแอบเล็งเห็นในภาพระยะสั้นนะครับอ่ะเรามาดูในฝั่งของ pattern นั้นกัน นั่นก็คือในฝั่งของ rising wedge นะครับที่ราคา Bitcoin เนี่ยมีการหลุดในฝั่งของ wedge ลงมาแล้วนะครับเป็นการหลุด trend line แนวรับสำคัญด้านล่าง มีการขึ้นไป retest ร่วงทะลุลงมาเป็นที่เรียบร้อย จริงๆแล้ว target ของ wedge เนี่ยนะครับก็ลงได้ถึงช่วง หกหมื่นสี่พัน และก็ช่วง หกหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ เพื่อนๆโฟกัสแค่ว่าการร่วงลงมายังสองโซนต่างๆของผมเนี่ยนะครับมีแท่งเทียนในการกลับตัวตรงไหนนะครับเพื่อนๆก็ค่อยกดเข้าเทรดแถวๆนั้นนะครับจริงๆผมแอบจะมองเป็นกรอบ sideway ที่มันใหญ่ขึ้นเลยก็เป็นไปได้ครับราคา bitcoin มีโอกาสจะวิ่งอยู่ในกรอบ sideway ที่มันใหญ่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับก็คือตั้งแต่ หกหมื่นหนึ่งพัน ไปจนถึง หกหมื่นสี่พัน หรือ หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่ง สิ่งสำคัญในภาพระยะสั้นครับเพื่อนๆสิ่งที่มันเริ่มแตกต่างออกไปแล้วเราก็ต้องเริ่มระมัดระวังตัวเองแล้วนะครับเห็นได้ว่าในที่ผ่านมานะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยราคา bitcoin ยังคงล้อกับเส้นค่าเฉลี่ยทุกๆเส้นอยู่ ยังไม่ยอมหลุดปิดหลุดแบบเต็มๆแท่งนะครับอาจจะมีการมา test เส้นสีเขียวทะลุไปบ้างอะไรบ้างนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร หรือมาถึงเส้นสีชมพูบ้าง ไม่ทะลุไปบ้างแต่ก็ปิดเหนือได้ แตกต่างกันไปครับในห้วงของวันนี้ตอนนี้ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นะครับมีการปิดหลุดแบบเต็มๆแท่งยังไม่ดึงกลับขึ้นคืนเลยนะครับใช้เวลาปิดต่ำกว่าเนี่ยมาสามแท่งติดต่อกันแล้ว ในอดีตเนี่ยยังไม่เคยปิดต่ำกว่าเลยนะครับเป็นการดึงกลับขึ้นคืนทั้งหมดไม่เคยมีเลยนะครับมีแค่ช่วงนี้ที่เกิดขึ้นฉะนั้นแล้ว นี่คือสัญญาณเตือนในภาพระยะสั้นอย่างหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับสำหรับใครที่ถือ spot หรือจะ future ของเพื่อนก็แล้วแต่นะครับสำหรับใครที่จะไม่ได้ถือยาวนะอันนี้ก็คือเป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งนะครับเผื่อเพื่อนๆจะเล่นแบบเก็งกำไรในภาพระยะกลางนั่นเองนะครับอันนี้เป็นสัญญาณเตือนแรกที่อาจจะมีการย่อพักตัวเกิดขึ้นได้ อันนี้เป็นการย่อในภาพระยะสั้นเท่านั้น ทีนี้เรามาดูในฝั่งของสัญญาณอื่นๆเพิ่มเติมครับว่ามีโอกาสไหมที่ราคา Bitcoin จะมีการ rebound ปรับตัวขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อนๆมันก็เริ่มมีสัญญาณบางอย่างให้เห็นเหมือนกันนั่นคือในฝั่งของ อาร์ เอส ไอ นะครับแต่ว่าแท่งเทียนเนี่ยยังปิดได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่ได้อ่อนตัวลงเลย นะครับแล้วก็ในฝั่งของ Sto ยังไม่ได้ลงมา reset ที่โซน oversold ที่ชัดเจนมากมายนะฉะนั้นตรงนี้ยังไม่ใช่โอกาสหรือจุดที่ดีสักเท่าไหร่นะครับในการเทรดเพื่อ มองฝั่งขาขึ้นกลับขึ้นไปนะครับอาจจะต้องรอในแท่งเทียนอาจจะเกิดการ sideway หรือการ drop ตัวลงของราคามาอีกเล็กน้อยครับอยู่บริเวณโซนนี้นะครับและก็ต้องมีพฤติกรรมต่างๆเกิดขึ้นด้วยนะครับผมถึงจะมองว่าราคา bitcoin มีโอกาสที่จะปรับตัวไปอีกครั้งหนึ่งสาเหตุที่มาที่ไปในการปรับตัวนั้นก็อาจจะมาจากในฝั่งของสภาพคล่องนะครับที่ผมแอบเล็งเห็นอยู่แต่จริงๆสภาพคล่องตรงนี้มันก็สามารถหายไปได้เช่นเดียวกันนะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญนะครับก็คือพฤติกรรมของแท่งเทียนหรือพฤติกรรมราคาของ Bitcoin ที่จะเกิดขึ้นหลังจาก หกหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ลงไปนั่นเอง ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆโฟกัสแถวๆโซนนี้นะครับทีนี้เรามาดูในฝั่งของความร้อนแรงจาก Funding Rate นะครับราคา Bitcoin Funding Rate ของ Bitcoin ก็มีการปรับตัวมาบ้างครับเพื่อนๆซึ่งก็จะยังร้อนแรงอยู่นะครับยังไม่ได้เสถียรสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่น่ากังวลมากไปกว่านั้นที่ผมอยากจะมาพูดนั่นก็คือในฝั่งของ Altcoin ซะมากกว่าที่มันร้อนแรงกว่า Bitcoin ซะด้วยซ้ำครับเพื่อนๆใครที่เทรด Altcoin หลังจากนี้นะเพื่อนๆความร้อนแรงหรือความผันผวนมันจะทวีคูณมากยิ่งขึ้น เพื่อนๆใครที่เทรดฟิวเจอร์เนี่ย ฟังคลิปนี้ให้ดีนะครับเพื่อนๆตั้ง stop loss และก็ช่วงนี้เนี่ยอาจจะ run trend ได้ไม่ไกลนะเพื่อนๆราคาอาจจะมีการเหวี่ยงกิน stop loss ของเพื่อนๆได้ ฉะนั้นแล้วนะครับบริหารความเสี่ยงให้ดีเลยกัน และสิ่งที่ผมได้มาย้ำเตือนเพื่อนๆในคลิปเมื่อวานนะผมก็ได้บอกไปแล้วว่าอีก สามสิบห้า วันก่อนที่จะถึงการ halving เกิดขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสในการย่อ หรืออาจจะเกิดการ sideway ของราคา Bitcoin ได้ ซึ่งโอกาสย่อเนี่ยมันย่อได้ลึกถึงหลากหลายกรณีด้วยกันนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงประมาณ หมื่นสี่ นะครับหรือจะเป็นในฝั่งของ demand zone ถัดไปในภาพระยะกลางนั่นเองนะครับก็อยู่ราวๆแถวๆประมาณช่วง ห้าหมื่นสี่พัน ห้าหมื่นสามพัน หรือโซนถัดไปเนี่ยก็หลัก สี่หมื่น นะครับอาจจะเห็นได้ว่าเราใช้เส้น อี เอ็ม เอ ในการ run trend ได้เช่นเดียวกัน ในห้วงปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่หลุดเส้นแรกเลยนั่นก็คือ หกหมื่นห้าพัน อ่ะนี่คือ target แรกของเราแล้วและก็อยู่ในโซนที่เราจะโฟกัสเทรดในฝั่งของการ rebound ปรับตัวขึ้นไปในภาพระยะสั้นและอ่ะ หกหมื่นห้าพัน นะครับจุดที่ สอง ที่เราเล็งเห็นนั่นก็คือช่วง demand zone ถัดไปที่ราคา Bitcoin มีการก่อตัวทำให้พุ่งสู่ all time high ล่าสุดได้ นะครับนั่นก็คือในช่วงประมาณ ห้าหมื่นสามพัน ซึ่งจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะครับสีเขียวๆเส้นนี้ราคา Bitcoin เคยมีการมา test นะนะครับแสดงว่าโอกาสนี้ยังคงเป็นไปได้นะครับนี่คือโอกาสที่ สอง ส่วนโอกาสถัดไปนะครับเป็นโอกาสที่ สาม ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเป็นช่วงกล่องนี้เลย กล่อง demand zone สำคัญตรงนี้เลยนะครับลากยาวไปทางซ้ายมือจะเห็น demand zone มีพฤติกรรมอะไรยุกยุกยิกยิกเกิดขึ้นแถวๆนี้นะครับแล้วก็จะเป็นในฝั่งของเส้น อี เอ็ม เอ สุดท้ายที่รองรับราคา Bitcoin ไว้ในอดีตเนี่ยเคยมา test เส้นนี้นะครับเห็นไหมครับ เคยมา test และก็ค่อยพุ่งฉะนั้นแล้วครับนี่คือ สาม โอกาสที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เลยอันนี้ผมเอาในกรอบคร่าวๆอันนี้เอาในกรอบคร่าวๆประมาณนี้ โอเคนี่คือโอกาสคร่าวๆนะครับในการย่อตัวหลังจากนี้ โอกาสแรกเราโฟกัสแค่แท่งเทียนในการกลับตัวแถวๆโซน หกหมื่นแปดพัน ลงไปจนถึง หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ครับ ถ้าไม่มีเรารอในภาพระยะกลางจาก target ของ Rising Wedge อีกทีหนึ่งที่ หกหมื่นหนึ่งพัน เพราะว่าโอกาสที่ในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยที่สองเนี่ยจะวิ่งมารองรับเนี่ยมันก็มีนะครับฉะนั้นแล้วโอเคผมเพิ่ม target ให้นะครับ หกหมื่นห้าพัน นะครับ หกหมื่นหนึ่งพัน ห้าหมื่นสามพัน นะครับและ สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์นี่คือโอกาสในการย่อพักตัวและเป็นโอกาสสำหรับใครที่ยังไม่ได้มีของใครที่ตกรถใครที่จะรอช้อนเพิ่มนู่นนั่นนี่นะครับนี่คือโอกาสทั้งหมดของเพื่อนๆนั่นเองครับก็มาดูเพิ่มเติมในส่วนของการนับ wave นะจาก Rising Wedge ที่ผมได้อัปเดตไปเรามีการไปหลุดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ target อยู่ราวประมาณช่วง ลงเอ่อหกหมื่นแปดพัน ลงไปนะครับ จนถึงช่วง หกหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ก็จะเป็นช่วง demand zone สำคัญนะครับแถวๆนี้ก่อนที่จะจบขาสองตรงนี้นะครับครับเพื่อนและก่อนอื่นที่จะไปฟังสรุปกันเนาะผมก็ฝากนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้มั่นใจในแผนของตัวเอง อยากรับฟังมุมมองแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ รวมถึงแผนเทรดข้อมูล on-chain หรือไม่ว่าจะเป็นจุด cut หรือจุดเข้า spot ที่มันคุ้มเสี่ยงสำหรับผมนะครับเพื่อนๆผมมีการแชร์ไว้สำหรับ community เหาฉลามเท่านั้นนะครับเพื่อนๆแบบแรกนะครับก็จะเป็นแบบ Support YouTube นะครับข้อมูลจะเหมือนกันกับแบบฟรีเลยนะเพื่อนๆอ่ะอันนี้ก็กดสมัครหน้าช่อง YouTube ข้อมูลผมอัปเดตไว้ในชุมชน แล้วก็จะมี Discord เอาไว้ให้เพื่อนๆพูดคุยสอบถามผมได้นะครับแบบสองครับเพื่อนๆเป็นแบบฟรีหรือสแกน คิว อาร์ Code เข้าห้อง LINE นะครับก็จะมีเงื่อนไขในการอยู่ในห้อง LINE เพื่อนๆทักเข้ามาสอบถามเงื่อนไขในการอยู่ในห้อง LINE ได้เลยนะครับก็จะเห็นว่าข้อมูลมันเหมือนกันเลยเนาะอ่ะสรุปทิ้งท้ายนะครับเพื่อนๆเรารอโฟกัสสัญญาณหรือพฤติกรรมในการกลับตัวแถวๆประมาณช่วง หกหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ลงไปนะครับ target แรกในภาพใหญ่นะครับเรารอโฟกัสแถวๆ หกหมื่นห้าพัน นะครับเป้าถัดไปนะครับถ้า หกหมื่นห้าพัน ไม่ได้มีแท่งเทียนในการกลับตัวแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเรารอที่ หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับซึ่งจะเป็น demand zone สำคัญ และก็จะเป็นในฝั่งของ target จาก Rising Wedge ด้วยนะครับกรณีที่ลงมานะครับที่ หกหมื่นหนึ่งพัน แท่งเทียนดันปิดเป็นสีแดงแบบนี้เราอยู่เฉยๆครับทับมือไปเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับเราจะไปโฟกัสแท่งเทียนในการกลับตัวที่โซนถัดไปแถวๆ ห้าหมื่นสามพัน ดอลลาร์นะครับโซนนี้ผมว่าน่าจะมีการปรับตัวได้บ้างนะครับหรืออาจจะมีการ sideway หรือมีแรงซื้อกลับขึ้นคืนได้บ้างนะครับแต่ถ้าไม่มีครับก็ไม่เป็นไรครับเรามีจุดถัดไปอีกที่ สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์นะครับตอนนี้เราโฟกัสแค่ประมาณนี้เท่านั้นเองครับและสิ่งสำคัญที่ผมได้ออกมาย้ำเตือนนะครับเกี่ยวกับโมเมนตัมในการ cross กันนั่นก็คือในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี นี่มีการ cross กันครั้งแรกเกิดขึ้นแล้วนะครับซึ่งอดีตผมพูดไว้ยังไงนะเพื่อนๆลองไปเปิดดูคลิปล่าสุดได้นะผมได้ออกมาย้ำเตือนกับ เอ็ม เอ ซี ดี ในการ cross กันจากการเกิดสัญญาณ Bearish Divergence แล้วนะครับฉะนั้นแล้วราคาของ Bitcoin มีโอกาสที่จะย่อปรับตัวเกิดขึ้นได้นั่นเองครับถ้าเพื่อนๆบอกว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนทุกคนนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กำลังกับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ